ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตไม่ให้มีรถถนนนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอเวลาสักประมาณ 10 นาทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอรับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองหน้าตุ๊บ มือลงเชิญทอดกฐินครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองหน้าตุ๊บ มือลง ให้ความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองหน้าปุ๊บ มือลง เชิญผ้าพระกฐินครับ
เขาบอกนะฮะ
ตัวเองครับ
หนึ่งครับ ครับไม่ต้องรีบครับ เข้ายังจุดก้าวเท้าขวาขึ้นก้าวครับ เท้าขวาขึ้นก้าวผ้าพระกฐินวางบนพานครับ ไม่ต้องรีบครับจะสาครับ เท้าก่อนครับเท้าก่อนครับเท้าก่อนครับ
ประธานครับถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ครับมือลง สวัสดีครับ
ตาลปัตรครับเชิญครับ ครูครับ ครับผมครับเชิญครับ เตรียมปาฏิโมกข์ครับเชิญครับ ผู้ร่วมพิธีทุกท่านยืนตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองหน้าอึ๊บ ท่านพันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน และท่านจะอึ๊บ อึ๊บ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
คัจฉามิ
สัมมา ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสร
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปะทังสมาธิยามิ
กาเม
ปะทังสมาธิยามิ
สุ มุสาวาทา ทฐานาเวรมณียันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
สาธุ
สัมพุท ธั นิสังฆังสรณังวะโตสาวกสังโฆอุจุปปุริสยุคานิอาตปุริส
เมื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรมเสร็จแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธีพันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ครับขอกราบขอบพระคุณทั้ง10ท่านเรียนเชิญกลับเข้าที่นั่งรับรองครับ
วาริวหาปูราปริปติ อิชิตังปฏิโต สัพเพ ปุเรนตุ สัพพะโร โค วิ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองหน้า
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน